สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวอ่าวมะนาวกันนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง ที่นี่จะมีโรงแรมที่ชื่อว่าฟ้าชมคลื่นนะคะ ทริปนี้เรามาพักกันที่นี่ค่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่ติดหาดเลยนะคะ และหาดก็ลงเล่นน้ำได้ด้วย ตัวโรงแรมจะเป็นตึกนะคะ สี่ชั้น จะเป็นซีวิวทุกห้องเลยนะคะ แบบนี้เลย ทุกห้องจะมองเห็นทะเลหมดเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้วย อากาศดีมากเลยค่ะ วิวสวย หาดสวยน้ำใสนะคะ ตรงนี้เป็นภายในห้องนะคะ เราจองห้องพูลวิลล่าเอาไว้ ห้องพูลวิลล่าอยู่ชั้นล่างนะคะ เปิดมาก็จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลย เห็นสระว่ายน้ำเห็นวิวทะเล ทริปนี้เรามากันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็จองห้าห้องเรียงกันเลยค่ะ มีเก้าอี้นั่งพักผ่อนหน้าห้องด้วย บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ดีมากเลย ภายในห้องนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ นอกจากจะมีเตียง มีโซฟา แล้วก็ยังจะมีพื้นที่ด้านข้างๆอะค่ะ ทำให้ห้องดูโล่งโปร่ง น่าอยู่มากเลย ตรงนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีกระจกสองบานใหญ่ สะอาดสะอ้านมาก แบ่งเป็นโซนแห้งและโซนเปียกด้วยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ว่าน้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ อืม ดูดี น่าใช้มากเลย ด้านนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ใหญ่ใส่ของได้เยอะมาก มีไดร์เป่าผม มีกาน้ำร้อน มีขวดน้ำแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็นซ่อนอยู่ข้างใน ทีวีจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ถัดมา เอาเป็นว่าห้องที่นี่น่าพักมากค่ะ ทริปนี้เราพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวด้วยนะคะ แขกที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวผู้สูงอายุและเด็ก แนวแบบมาเที่ยวแบบครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ในเขตทหารนะคะ จะค่อนข้างใช้เสียงดังไม่ได้ตอนกลางคืนเนาะ ก็มาแนวครอบครัวแบบนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าที่นี่ดีงามมากเลยนะคะ ใครหาที่พักสำหรับครอบครัวอยู่ก็แนะนำเลยค่ะ